ทานไป สามสิบห้า วัน ก็ลดน้ำหนักไปได้ หก กิโลเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออังนะคะ เป็นนักกำหนดอาหารที่ดูแลโปรแกรม PROBAC FIT SERIES ค่ะ เริ่มจากเราก็วิเคราะห์รายบุคคลจากน้ำหนัก ส่วนสูง อายุ ความถี่ของการออกกำลังกาย เราจะให้ตารางการรับประทานอาหารที่เหมาะสมแต่ละบุคคล รวมถึงใครเนี่ยที่มีโรคประจำตัวเนี่ยเราก็จะต้องให้คำแนะนำอาหารในเรื่องนั้นๆเป็นพิเศษ มีคนที่ทานไป สามสิบห้า วัน ก็ลดน้ำหนักไปได้ หก กิโลเลย ลูกค้าท่านนี้นะคะ เขาก็เพิ่มการออกกำลังกาย จากเดิมวันละ สามสิบ นาทีก็เป็น ห้าสิบ นาทีบ้างนะคะ ก็ออกในรูปแบบต่างๆกันไป เฉลี่ยนะคะ ก็คือจะลดได้ประมาณ สองถึงสาม กิโลเลย มีค่ะ ท่านไหนคือแบบมาบอกเราแล้วก็จะบอกว่า โอเค ถ้าอยากจะลดแคลอรี่ก็คือวันพรุ่งนี้วันถัดไปอะค่ะ ให้ทานสองมื้อเลย ก็คือทานเลือกเอาอะค่ะว่ามื้อเช้ามื้อเย็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทานอาหารปกติได้หนึ่งมื้อก็คือมื้อกลางวัน ไม่เกิดอาการโยโย่แน่นอน เพราะว่าอาหาร PROBAC FIT SERIES ไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ พูดง่ายๆก็คือว่าทานได้อย่างปลอดภัย สำหรับคนที่เข้าโปรแกรมแล้ว แล้วก็อยากจะทำให้น้ำหนักลดลงหรือว่าคงที่ต่อเนื่องนะคะ ก็คือควรจะควบคุมอาหารตามที่เรากำหนดไว้เนาะ มีความสม่ำเสมอเป็นไลฟ์สไตล์ ไม่จำเป็นจะต้องแบบอดอาหารไม่ทานอะไรเลยเนาะ ทานอย่างถูกวิธีนะคะ แล้วก็มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หากใครมีข้อสงสัยเนี่ยก็คือถามได้ตลอดเลยว่ารูปแบบของเราเนี่ยการทานแบบนี้มันถูกหรือผิด หรือว่าการออกกำลังกายแบบนี้เราบาดเจ็บตรงจุดนี้สามารถให้คำแนะนำในด้านไหนได้บ้างนะคะ ก็ไม่ต้องไม่ต้องอายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแบบห่วงว่าเราจะไม่ตอบนะคะ คือเราจะตอบให้ทุกๆคนที่มีข้อสงสัยเลยค่ะ